สวัสดีครับ สบายดี นี่ วันนี้กับข้าวเมนูแลง นี่ จี่หมากพริกตำแจ่ว ส่วนทางนี้เฮ็ดสัง ฉีแกงผักบ่ นั่น ทางนั้นคั่วปลา เมนูแลงวันนี้กับบรรยากาศฝนตก พ่อแม่พี่น้อง นี่ ข้าวแลง ข้าวแลง เลเซอร์กำลังสินึ่งผัก ต้มยำบ่
ใช่แล้ว
โอ้ วันนี้จะมีเมนูส้ม แกง
ต้มยำปลา
ต้มยำปลานิล วันนี้จะมีเมนูส้ม แล้ว <laughs> ต้มยำปลานิล แล้วก็กับแจ่วบ่ ตำแจ่วลวกผัก พ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักเลยมื้อแลง กับบรรยากาศฝนก็ตกด้วย นี่ ฝนตกลมแรง
อย่าเอาลูกมา นี่ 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 นี่
เออ
มันแสบตาเลยเด้อ
นี่ บรรยากาศสุดยอด
มันสีลีลาอยู่ มันแสบตาเด้อ
ไป บรรยากาศฝนตก พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดประตูให้เบิ่ง ปอ นี่ฝนตกแรงมากเลย นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ฝนตกแรงมากเลย อยู่กับลูกชายนะนี่ เฮาต้องเป็นผู้อันเลี้ยงลูกได้มื้อนี้ 1 วัน 1 วันต้องอยู่กับลูกชายเนาะ ใช่ไหมนีโน่ อยู่กับนีโน่ยิ้มหวาน ตอนนี้เข้า 8 เดือนแล้ว เอา 9 เดือนแล้ว ตอนนี้เข้า 9 เดือนแล้ว มาเลย มาเลย ของเล่น นี่ของเล่น อ้าว นี่มีรถให้เล่นอีก อันนี้ก็รถลูกบ้าน ลูกบ้านให้มานะพ่อแม่พี่น้องนี่ ก็เก็บมาให้ลูกชายได้เล่น อย่าอม อย่าอม ห้ามกิน ห้ามกิน ห้ามกินเลยนะ ห้ามกินเลย ห้ามกินเลย ห้ามเอาเข้าปากนะ เข้าใจไหม ห้ามเอาเข้าปาก นี่ ของหลิ้นก็หลายคัก มีแต่ของหลิ้นลูกชาย หั่น ชั้นวางของที่ลูกบ้านเขาให้มานะพ่อแม่พี่น้องนะ เก็บมาใส่เสื้อผ้าให้ลูกชายนะ เป็นของลูกชายแล้ว หั่น ระวังหน่อย ระวังหน่อยครับ โห เก่งจังเลย ฮะ อย่าอม อย่าอม อย่าอมนะ อย่าอมนะ เดี๋ยวเข้าปาก ติดคอ ติดคอนะ เดี๋ยวติดคอนะ ระวังด้วย ระวังด้วย นี่ เอา โอ้ ดีแต่ว่าเฮากลับมาห้องทันพ่อแม่พี่น้อง นี่ฝนตกแฮงเลยเนาะ ทั้งฝนทั้งลมเลยวันนี้ นี่ มื้ออื่นก็สบายอีกแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้รดน้ำนะ ฝนตกแบบนี้ปล่อยเลย ช่วงนี้ตัดหญ้าอย่างเดียว บรรยากาศคือดีแฮง นี่ล้างเสร็จแล้วก็ลงหม้อไปเลย ต้มปลา วันนี้ต้มแซ่บปลา นี่เครื่องปรุง เครื่องที่เราจะใส่ นี่ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าอย่างเดียวเนาะ กินส่ำนี้พอมื้อนี้ ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลยเนาะ นี่ เครื่องปรุงหน้าตาก็ออกมา น่าจะแซ่บนะ ต้มยำปลา มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวตอนแลงเนาะ ชีวิตของคนไกลบ้าน นี่อาหารส่ำนี้ก็ถือว่าหรูหราแล้วเนาะ ปลานี่ก็เป็นปลาที่พี่ลูกบ้านลาวให้มาตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละ เฮาแช่ตู้เย็นไว้ ค่อยกินทีละน้อย นี่
ค่อยกินทีละสองโต
ค่อยกินทีละสามโตสี่โตพู้นแหละ ได้หลายคาบเติบเนาะ กับข้าวที่พี่ลูกบ้านให้มาเนาะ สุดยอด ส้ม อัน ต้มแซ่บ บ่ได้กินด้นแล้ว บ่ได้กิน มาวันนี้ก็จัดเลยนี่ ทำอะไรจ๊ะ ฮะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว ดีเลย คืนนี้นอนเย็นแน่นอนคืนนี้ นอนเลยเฉยเนาะ ฮะ <laughs> มันงึกหัวอย่างเดียวเลย หน้าสดแล้วบ่กล้าออกกล้องเลยเด้อ หน้าสด ถ้าอยู่ในหน้างานน่ะ ทาแป้งแต่งหน้าตลอดนี่ ออกกล้องตลอดเด้อ บัดมานี่บ่กล้าเลย
ได้เห็นบ่ยายพรเฮ็ดทาเช้าทาเพลทาแลง
อ้าว ยายพรเฮ็ดอยู่แล้ว จะเห็นบ่ละป้อนบักหุ่งกัน
บ่
โอ้ นี่นะพ่อแม่พี่น้อง ห้องครัวเฮาก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ ห้องกับข้าวเฮา หม่องทำกับข้าว ข้าวเหนียวเป็นกระถังเลย ข้าวเหนียวนี่ เมื่อก่อนก็บ่ได้กินข้าวเหนียวดอก เมื่อก่อนพอมีลูกมาก็กินข้าวเหนียวแล้ว ทำงานหนัก ร่างกายต้อง
การข้าวเหนียว
เออ ร่างกายต้องการข้าวเหนียว <laughs> ร่างกายต้องการข้าวเหนียวเลยเด้ เมื่อก่อนบ่มีลูกยังไคได้กินแค่ข้าวเจ้าเนาะ อันนี้ก็ลูก ลูกก็ได้กินด้วยนี่ เราก็เลยต้องจัดถังใหญ่มาเลย มา บัดนี้ก็ได้เวลาสิปรุงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อย่าเขาล่นได้ป่ะ
เฮาก็สิชิมเบิ่งเนาะ สิชิมเบิ่งนะ ว่ามันสิแซ่บหรือบ่ พอดี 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 รสชาติใช้ได้ รสชาติใช้ได้ รสชาติใช้ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง แซ่บนี่ ออกไปเปรี้ยวหน่อยนึงนี่ ต้มแซ่บ มื้อนี้มีข้าวเจ้าอยู่บ่ ต้มแซ่บต้องกินกับข้าวเจ้านะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักเลยเด้อ กินกับข้าวเจ้า กับข้าวเหนียวบ่ค่อยเข้ากันดอก กับข้าวเหนียวต้องแจ่วปลาร้า แซ่บ
ไปเลยเด้อ
ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຊິດແລ້ວ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິກິນກັບ
ອັນ ກໍວ່າໃຫ້ເຮົາຕັ້ງເນາະ
ຕົ້ມແຊບ ຕົ້ມແຊບ ຕົ້ມແຊບກິນກັບເຂົ້າຈ້າວ ໂອ້ ແຊບຄັກນີ້. ແຕ່ເຮົາກໍມີເຂົ້າໜຽວຢູ່ນະ ນີ້ເຂົ້າໜຽວ ນີ້ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ. ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມາດອກເຂົາ
ມາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້
ຕາງູ
ຕົ້ມແຊບ ຕົ້ມແຊບ.
ມານະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມານະ ນີ້ໂນຍິ້ມຫວານ ມານະ ນີ້ໂນຍິ້ມຫວານ.
ແຈ່ວເສຍແມ່ທາງຈານເຂົ້າໜຽວ.
ເຫັນໜ້າບໍ່?
ຕີນເຕະເບິ່ງ.
ຈັບມາໃກ້ໆກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ເປັນຈັບບໍ່? ຈັບມາໃກ້ ເອີ.
ບໍ່ເຫັນຮອດໜ້າ.
ຈັບໃຫ້ຕິ ຈັບມາ ຈັບຕົວກອງມາເລີຍ. ແປັບໜຶ່ງຂອງເຈົ້າກິນບໍ່ເບິດດອກ. ມາ ແຊບໆ.
ເມຍກໍເປັນມືກອງ ລູກກໍເປັນ
ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວ ແກງ ຕົ້ມແຊບ ຕົ້ມແຊບປານິນ. ນີ້ ເຂົ້າໜຽວເຮົາ ດຽວຊິລອງຈ້ຳແຈ່ວເບິ່ງ. ມາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຈະຫູບໍ່ກິນໝູຫູເລີຍ. ໝົດຫາໜຽວນີ້ຂວດຈົນຈະຜ່ອນ.
ໃຜ?
ໝົດນີ້ ໝົດຫາໜຽວຂວດເອົາ ຂວດເອົາສະປາ.
ປານນັ້ນເວົ້າພໍ່ໃຫຍ່ໂລດ ຊຸມກະໂປກຕາຍໃຫ້ກິນນຳໝູຍັງເຮັດຫື.
ແຊບຄັກ.
ປິດຕິ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ.